นวดตัวคลายเครียดทำเองได้ง่ายมากๆ ไม่ต้องหาเวลาหรือเสียสตุ้งสตางค์ให้หนักใจไป ก็ในเมื่อการนวดตัวนั้นทำเองได้ไม่ว่าจะนวดตัวเองง่ายๆ หรือจะจับคู่กับคนใกล้ชิด ผลัดกันนวดในวันว่าง แต่ที่สำคัญอย่าลืมมองหาตัวช่วยดีๆกันนะคะ นั่นก็คือน้ำมันนวดตัวนะคะ กลิ่นโปรดที่ทำให้เรานะคะผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่จริงๆค่ะการนวดตัวด้วยน้ำมันทำให้การนวดสะดวกง่ายดายขึ้นและยังได้สูดดมกลิ่นบำบัดที่ให้ผลทางอารมณ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสมุนไพรที่ช่วยปลุกความสดใสยามเครียด หรือกลิ่นดอกไม้ที่ให้ยามผ่อนคลายยามเหนื่อยล้า แล้วเลือกคู่มือการนวดนะคะแบบง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะสำหรับนะคะวันที่อยากพักผ่อนค่ะ นวดนะคะ Relaxing Massage นวดให้นะคะ ให้ผ่อนคลาย มาเพิ่มความผ่อนคลายกันเถอะ เพราะวันทำงานแสนยุ่งนั้นทำเอาเครียดกันได้ง่ายๆเหมือนกัน ว่าแล้วลองหาเวลาว่างระหว่างวันหรือจะเป็นวันนะคะ ช่วงหลังอาบน้ำก็ได้ค่ะ แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ไหล่กับคอที่ตึงเกร็งจากความเครียดก็จะรู้สึกผ่อนคลายได้มากขึ้นค่ะ สเต็ป 1 ค่ะนั่งบนเก้าอี้หรือนั่งขัดสมาธิก็ได้ แต่ให้รู้สึกสบาย สเต็ป 2 หยิบน้ำมันนวดตัวกลิ่นสดชื่นที่คุณชอบนะคะ หยดลงบนฝ่ามือเล็กน้อย สเต็ป 3 ถูน้ำมันนะคะบนฝ่ามือให้อุ่น หลับตาสูดดมสักครู่ให้รู้สึกผ่อนคลาย สเต็ป 4 ลูบนะคะน้ำมันนะคะบริเวณต้นคอและไหล่ทั้งสองข้าง จากนั้นประสานมือกันที่ท้ายทอย ใช้นิ้วโป้ง กดไล่จากบริเวณต้นคอ แถวไหล่ผม ไล่มาจนถึงปลายคอ ช่วงบ่าต่อกับบ่านะคะ ขึ้นลงสักครู่ค่ะ สเต็ป 5 เปลี่ยนมาเป็นการใช้มือขวาพาดจากด้านหน้านะคะ ไปบนไหล่ซ้าย ค่อยๆนวดไหล่ซ้าย นับจากลำคอไปจนถึงต้นแขน ลงน้ำหนักตามชอบค่ะ สเต็ป 6 นะคะ สลับข้างเป็นการใช้มือซ้ายนวดไหล่ขวาค่ะ นวดให้สบายอารมณ์เลยค่ะ นั่งดูทีวีแถมยังคว้าขนมกินอย่างเดิมคงจะทำให้อ้วนแย่เลยค่ะ ลองเปลี่ยนกิจกรรมแต่ละวันให้เพิ่มประโยชน์และรู้สึกสนุกขึ้นกันดีกว่าค่ะ เช่นดูทีวีไปนวดขาลดไขมันตัวเองไปอย่างนี้รับรองว่าคุ้ม2ต่อเลยค่ะ step 1 เตรียมน้ำมันนวดตัวนะคะกลิ่นโปรดไว้ข้างตัวนั่งสบายๆในท่าขัดสมาธิหลวมๆ step 2 เทน้ำมันแล้วถูบนฝ่ามือจากนั้นชโลมน้ำมันลงขาท่อนบนนะคะทั้งสองข้างให้ทั่ว step 3 ใช้มือทั้งสองข้างโอบขาท่อนบนข้างซ้ายไว้แล้วใช้นิ้วโป้งนะคะทั้งสองกดน่องไล่ขึ้นมาลงนะคะจากนั้นสลับข้างไปนวดนะคะขาขวา step 4 เปลี่ยนท่ามาเป็นการยกขาขวา ตั้งขึ้น วางเท้าชี้ออกไปต้นขาหันเข้าหาลำตัวชโลมน้ำมันให้ทั่วขาท่อนล่างค่ะ step 5 ใช้นิ้วหัวแม่โป้งนะคะทั้งสองกดน่องด้านในกล้ามเนื้อไตรเซป ไล่จากด้านล่างขึ้นมาทำอย่างนี้ขึ้นลงสักครู่จากนั้นค่อยทำสลับข้างค่ะ step 6 ปิดท้ายด้วยการตบขาทั้งสองข้างเบาๆให้ทั่วนอกจากจะช่วยกระตุ้นนะคะเลือดลมแล้วยังช่วยให้น้ำมันซึมเข้าไปบำรุงผิวได้อีกด้วยค่ะ นี่ล่ะค่ะการนวดตัวแบบง่ายๆที่ใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกายแต่อย่าลืมด้วยนะคะว่าถ้าอยากผูกสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดด้วยแล้วการนวดจะยิ่งทำให้คุณทั้งสองรู้ดีต่อกันรู้สึกดีต่อกันนะคะมากขึ้นไม่เชื่อก็ลองผัดกันนวดยามว่างดูสิคะแล้วจะได้ทั้งการพักผ่อนนะคะแสนสบายแล้วก็เพิ่มความรู้สึก ดีๆขึ้นไปอีกระดับค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะลง YouTube ทุกวันค่ะไม่เว้นวันนะคะวันละ3คลิปค่ะคลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะคลิปที่2จะลงตอนบ่ายๆนะคะประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะคลิปที่3จะลงตอนหัวค่ำนะคะเกือบๆ 2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆและก็คนที่คุณรักได้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะติดต่อพี่เล็กได้4ช่องทางนะคะพี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะมีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะหรือสแกน QR code นะคะพี่เล็กให้ไว้นะคะมุมขวามือด้านล่างนะคะสแกน QR code นะคะแล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะหรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะพี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ